มาเข้าเรื่องสุดท้ายแล้วกันผมว่าเรื่องนี้อาจจะถูกใจหลายๆคนผมก็ถูกใจ
คิวนำเหนอเองเลยเรื่องนี้
เออผมนำเหนอเองเลยเรื่องนี้
ว่าไป
เรื่องนี้ขอให้ชื่อเรื่องว่า พยาบาลในโรงยิม
อืม
อ่า เรื่องอะเปิดมาก่อนแล้วกันขอแนะนำตัวละครก่อนตัวละครมีอยู่ห้าคน จะให้ว่า A B C D E คนเล่าเนี่ยคือ E E เนี่ย เขากับเพื่อนเขาเนี่ยก็อยู่โรงโรงเรียนทั่วไปอะเนาะ ที่จะต้องมีชมรม ที่จะต้องมีกิจกรรมอะไรเงี้ยเป็นชมรมอะ วันหนึ่งเขามานั่งประชุมกันในชมรม A เขาก็เปิดประตูเข้ามาก็เจอทุกคนนั่งอยู่อ่ะทุกคน วันเนี้ย มีใครเสนอเรื่องอะไรไหมที่พวกเราจะต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่ามีผีไหมคือ A B C D เนี่ย เป็นผู้หญิงหมดเลย เป็นคนเป็นกลุ่มคนที่ชอบเรื่องลึกลับเหมือนกับเราสองคน ก็คือผมกับบิ๊ก ทีเนี้ย B มันก็พูดขึ้นมาว่า ช่วงเนี้ยได้ข่าวแปลกๆนะกับโรงเรียนเรา เราอ่ะได้ยินข่าวหรือว่าจะมีพยาบาล ลักษณะแปลกๆคนหนึ่งอยู่ในโรงยิมตอนกลางคืน
อืม
ทีเนี้ย A ก็เลยพูดว่างั้นพวกเรามาพิสูจน์กันคืนนี้แหละเจอกัน ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกลับบ้านไปก่อนนะค่อยมารวมกันหาทางแอบเข้าโรงเรียน พอเข้าโรงเรียนมาได้อะเนาะ ด้วยความที่ว่า จะเข้าโรงยิมได้ต้องเดินผ่านอาคารเรียนก่อนเพราะทางมันเชื่อมกันอยู่แล้วมันจะไม่มีทางเดินไปทางโรงยิมได้
อืม
เผอิญเดชะบุญเหมือนวันนั้นอะเป็นใจ ประตูฉุกเฉินหลังโรงเรียนอะ
เปิด
เปิดไว้อยู่
อืม
เขาก็เลยเข้าไปเว้ย แล้วก็เดินไปถึงโรงยิม พอมาอยู่หน้าโรงยิมแล้วอะสิ่งที่เขาอยู่ได้ยินอยู่ข้างในอะได้ยินเสียงแปลกๆได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่ง กับโรงยิมเป็นเสียงเหมือนส้นสูงอะกอกกอกกอกแล้วก็มีเสียงเหมือนเข็นอะไรสักอย่างอะทุกคนเคยได้ยินเสียงล้อเอ่อล้อรถเข็นไหม
อืม อ่า
ที่แบบเวลาเข็นกับพื้นมันจะดังกึก
อ่า
กึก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 อะเขาได้ยินเสียงวิ่งกับเสียงรถเข็นอะ วิ่งอยู่เขาก็คาใจว่าเฮ้ยใครมันมาอยู่เวลานี้วะ เวลานั้นอะเป็นเวลาประมาณ สองทุ่มสามทุ่มที่เขาแอบเข้ามากัน
อืม
ทีเนี้ยเขาก็เปิดเข้าไปเว้ยเปิดประตูแอดเข้าไป สิ่งที่ทั้งห้าคนเจออะ เห็นพยาบาลคนหนึ่งอะชุดอะเปื้อนเลือด แล้วก็ผมอะกระเซาะกระเซิงเว้ย
อืม
เออ วิ่งเข็นรถเข็นคนป่วยอะ
เนอะ
วิ่งเร็วมากเลย
เออ
วนอยู่รอบมันคือเหมือนก็จังหวะที่เขาเปิดไปอ่ะมันเพิ่งเลยประตูไปอ่ะ มันก็ กักกัก กกักกกัก พยาบาลคนนั้นหยุดวิ่ง แล้วก็หันมาที่พวกเขาเว้ย
เออ
เขารู้ในทันทีว่าสิ่งเนี้ยต้องรีบวิ่งหนีให้ไวที่สุด เขาก็วิ่ง สัญชาตญาณทุกคนหันหน้ามองแล้วก็วิ่งปุ๊บ แล้วก็ปิดประตูปึ้งไปเลยเพื่อที่จะขังไอ้สิ่งนั้นไว้เขาหันตัววิ่ง วิ่งให้ไวที่สุด ระหว่างวิ่งอ่ะเขาได้ยินเสียงประตูเปิด ปั้ง ออก แล้วก็ได้ยินเสียงพยาบาลคนนั้นอ่ะ
เข็น
เข็นรถแล้วก็วิ่งตามเข้ามาเว้ยด้วยความไวเขารู้ว่าไอ้สิ่งนี้มันกำลังไล่หลังเข้ามาแล้ว เขาก็วิ่งเข้าอาคารเรียนไป ไอ เอ บี เนี่ยหนีไปทาง ประตูฉุกเฉิน
อืม
C กับ D อ่ะหนีไปทางประตูหน้า E อ่ะซึ่งเขาอ่ะสติแตกสติหลุดอยู่คนเดียว วิ่งขึ้นชั้นสองเว้ย
อืม
ระหว่างที่วิ่งขึ้นชั้นสองอ่ะเขาก็คิดว่าคงรอดแล้วแหละ มันคงตามไปพวกนั้นน่ะเนาะ
อืม
เออแต่ไม่ไม่เลย เสียงอ่ะมันวิ่งตามขึ้นมาเขาตรงบันได เขาแบบทำไงดีอยู่ชั้นสองละเขาก็เลย เปิด หันหันไปเห็นห้องน้ำอ่ะเขาเปิดประตูห้องน้ำไป แล้วมันก็จะเป็นห้องน้ำเรียงๆเนาะเขาก็ปิดประตูเว้ย เขาอ่ะหลบอยู่ห้องน้ำเกือบสุดท้ายรองสุดท้ายอ่ะ
อืม
เขาเข้าไปขดตัวตัวตัวเขาสั่นแบบเขาบอกนะอย่านะอย่าอย่ามานะ ไอเสียงนั้นอ่ะมันก็ขึ้นมาถึงหน้าห้องน้ำเว้ย มันก็ วิ่งเลยไปห้องน้ำเออเขาก็แบบเฮ้ยมันคงเลยไปแล้วล่ะ จังหวะที่เขากำลังจะเปิด เปิดประตูออกไปอ่ะแบบสัตว์กลัวก็กลัวเนาะ
อืม
เฮ้ยเสียงมันกลับมาเว้ยเขาก็เลยแบบเฮ้ยยังยังไม่ออกนั่งขดอยู่ตรงนั้นก่อน กลัวนั่งสั่นอย่าอย่านะอย่าอย่ามานะ ทันใดนั้นเองเสียงประตูก็เปิดแง้มขึ้นเนี่ย
อืม
เออ แล้วก็ได้ยินเสียงส้นสูงกอก กอกก็เสียงรถเข็นเหมือนเดิมเลย
อืม
เออกอก ทีเนี้ยเหมือนกับว่า มันไล่เปิดประตูทีละห้อง มันไล่เปิด แล้วก็แล้วก็พูดว่า ไม่มีไม่อยู่นี่
อืม
แล้วก็ ไล่มาเรื่อยๆไล่มาไล่มาอีกประตูนึง ไม่มีไม่อยู่ที่นี่ แล้วก็เปิดมาจนจะถึงห้องเขาอยู่แล้วอะห้องสุดก็คือเปิดอีกห้องนึงก็จะถึงเขาแล้วใช่ไหม ไม่มีไม่อยู่นี่แล้วมันก็ออกไปเว้ย
อืม
เออไอสิ่งนั้นก็ออกไป เขาว่าด้วยความกลัว เขาก็อยู่อย่างนั้นอะเขารอจนฟ้ามันจะสว่างมันเริ่มที่จะมีแสงอะ เขาขดตัวอยู่นั้นจนหลับอยู่ในห้องน้ำจนตื่นมาแบบเฮ้ย กี่โมงแล้ววะ แต่รู้ว่ามันเช้ามืดเพราะมันยังไม่สว่าง เขาก็แบบคิดในใจว่าคงไม่อยู่แล้วล่ะจะไป จังหวะที่เขาจะเอื้อมไปเปิดประตูห้องน้ำอ่ะเขาเห็นเหมือนเส้นด้ายอ่ะ มันอยู่ตรง ประตูมันห้อยลงมาเว้ยเขาก็มองหาที่อันนี้เว้ยเขาเงยหน้าขึ้นไปบนเพดาน
เออ
ปรากฏไอ้สิ่งนั้นมันเกาะเพดานอยู่มันห้อยหูลงมาเว้ย
เออ เออ
แล้วมัน ตามันคือ ชุดพยาบาลเปื้อนเลือดอ่ะคอมันกลับ
เออ
ลงมาคอมันผิดทางอ่ะ
เออ เออ
แล้วตามันก็เป็นสีดำอ่ะมันโบอ่ะ
เออ
แล้วปากมันก็อ้ากว้างๆแล้วก็ยิ้มอ่ะ
เออ
แล้วก็บอกว่าอยู่นี่เอง
เออ
แล้วเขาก็ภาพตัดไปเลยเว้ย
เออ
เออ แล้วทีนี้ก็ตื่นมาอีกทีก็คืออยู่โรงพยาบาลมีคุณครูมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเกิดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คุณครูก็แบบไม่พูดอะไร ก็เดินออกจากห้องพยาบาลไอ้ก็เดินออกจากเออเอาห้องพักเข้าไปเนาะ ก็แบบ เรื่องเนี้ย ตั้งแต่นั้นมาชมรมเนี้ยถูกยุบ
อืม
เออพวกเขาก็กระจายตัวกันไปอยู่ชมรมอื่น
อืม
เออ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่เคยล่าแก๊งเนี้ยเขาก็ไม่เคยล่าท้าผีอีกเลยเว้ย
อืม
เรื่องก็ประมาณนี้ครับอ๋อ
แม็กอยู่เฝ้ากูนอน
เออ